ครับผมตอนนี้ การตักบาตรก็ได้เริ่มแล้วนะน้องๆนักเรียนพร้อมคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านสีถ้อยก็ได้มาตั้งแถวแล้วก็ตอนนี้ครับพระทั้งสามรูปเพิ่นก็เริ่มบิณฑบาตแล้วฮะแล้วก็น้องๆทุกคนก็เริ่มใส่บาตรกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศใกล้ๆครับ เอาอย่างมาใส่ห้องนะฮะ
โอ้มาม่าข้าวสารครับ
มาม่าข้าวสารโอ้
อันนี้อลังการครับ
อลังการเลยเนาะโอ้โห อันนี้สปอนเซอร์เพียบเลยเนาะโอ้ นี่ ได้บุญเยอะได้บุญเยอะอนุโมทนาบุญตัวนะครับนี่ อันนี้ ไหนโชว์ของที่จะใส่บาตรของเรามีไข่เอาอย่างมาใส่พ่อง มีมีไข่ที่มีของมาใส่บาตรที่แป๊กๆกมูของอ๋อ อันนี้เป็นโทนเดียวกันหมดเลยมาม่าข้าวสารเนาะแคบหมู อย่างนี้มีไข่แป๊กก็นี่แฮมก็ มีนะเหมือนกัน ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีหรือเปล่าคะ ต้องเอามาใส่ฮื้อผ้าหมูนะ
พันโจจ้ะ
เออ
เฮ้ย
นี่
ฮะ
ครับลงช่องติดตามหรือยัง
ยังครับ
ไปติดตามเลยนะ
ไอ้เขาช่องช่องยัง
G-Folk Sport
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะโอนหาครับได้ให้เขาซื้อกับพี่ติ
อ่า
ตะกิ้วตะกิ้วที่สองไง
อันนี้อันนี้ชนชั้นสูง <laughs> ยืนอยู่ข้างล่างไม่ได้ต้องยืน <laughs> นี่ครับละออนกับโอ้โหเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับได้ทำบุญกันนี่ อิ่มบุญกันแน่นอนครับวันนี้ถือว่าเป็นเดือนแรกนะฮะแล้วก็ การเตรียมการ อาจจะมี เรื่องเสื้อปอจำจำนวนนักเรียนนะฮะ อ่า
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
อ่าตอนนี้
เอาใส่ทีละถุงนะอย่าให้มือทิ่มใส่บาตรนะคะ
อ่า <laughs> นี่ครับโอ้โห เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับเพราะว่าจะได้ส่งเสริมให้เยาวชนได้ อ่าทนุบำรุงศาสนาพุทธของเขานะ ให้ดำรงอยู่กู่กับ อ่า เมืองไทยไปเมินๆนะฮะ อ่า อันนี้ก็สอบเตรียมส่วนมากเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพราะว่าอันการตักบาตรแบบนี้นี่ถ้าเป็นอาหารสดนะฮะมันก็จะลำบากหน่อยในการ เก็บรักษานะฮะ อ่าตอนนี้เขาก็ได้ยินเสียง การบรรเลงเพลงพื้นเมือง ของหลอนน้องๆโรงเรียนวัดศรีถ้อยครับนี่กลุ่มเยาวชนอนุรักษ์ล้านนาอำเภอแม่ใจ อืม อืม เพลงยุดเลยเหรออ่าไหนขอเริ่มไม้ดิเริ่มไม้เริ่มไม้ขอขอดูสักหน่อยสิอ่า อ่า อ่าเพลงนี้เป็นเพลงหมู่เฮาเจ้าเหนือนะครับ
เอานักร้องด้วยไหม เรื่องนี้นักเต้นไปก่อนเด้อ มีเงินสดอยู่ในมือ สองพันไหม
อืม อืม อ่า โอเคครับผมอ่านี่ก็คือเป็นวงดนตรีน้องๆนะฮะที่ผมอยากจะอัน สนับสนุนให้ ละออนนะฮะได้ มีเวที ในการแสดงฝีมือนะเพื่อเป็นแรงกำลังใจในการฝึกซ้อมของเด็กๆด้วยครับแล้วก็บ่ใจมีเฉพาะโรงเรียนบ้านสีถ้อยนะฮะทุกโรงเรียนในอำเภอแม่ใจเนี่ยละออน จะมีวงดนตรี ล้านนาหรือดนตรีอันพื้นเมืองสะล้อซอซึ้งซ้อมกันไว้หลายวงมากครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่อันจะหาพื้นที่ในการแสดงมีน้อยนะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจในการฝึกซ้อมของละออนจึงมีน้อยลงแต่ถ้า ในวันที่หกนี้ครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้มา เยี่ยมชมตีหนองเลงซ้ายถ้าน้องๆกลุ่มนี้ได้โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วนะฮะ เขาอาจจะ เรียกร้องให้ ความสนใจให้กับอันท่านปลัดเอ็นดูหมู่เฮาแล้วก็ช่วยสนับสนุนเรื่องของการสร้างลานกิจกรรมดนตรีให้น้องๆก็ได้นะครับ อ่า นี่ฮะ ก็หลังจากเปิดเทอมมาเมื่อกี่วันเองนะฮะหลังจากที่ผมได้มาวันแรก ถือว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางละเดี๋ยววันที่หกนี่น้องๆคงจะพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวมาอู้กับครูเบิร์ตกันสักน้อยนะครับเนาะ รอครูเบิร์ตอ่า
เจเจโนด
มาได้แล้วอ่ะ
<laughs>
ดีดีเดียวเลย
ไหนลองโซโล่เดียวฟังหน่อยสิเพลง ตะเกียเล่นเพลงอย่างโซโล่เดียวหน่อยสิ อ่าอ่าลองลองโซโล่เดียวให้ครูฟังสักสักหน่อยแล้วครับ ท่อนตะกี้ก็ได้ท่อนตะกี้
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
โอ้ย ไหนไหนดี เขาเขาเก็บถุง ว่าไปเลยอ่ะ ซื้อเที่ยเลย แม่นะ เที่ยนะยังเพิ่งกูตั้งสายอ๋อมึงอยากตีเราเกินไปบน ตามไม่ทันโบราณบ่ นี่
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ็บนิ้ว
อ่า สโลว์แล้วโชว์สักหน่อยสิ นั่งเรียบร้อยเนาะนั่งเรียบร้อยหน่อยก่อน เออ อ่า ไหน สามชิ้นนี่ลองโชว์สักหนึ่งท่อนล่ะ
ไม่ดีที่ไหนมานี่
เวลาจะตั้งเสียงก็มีอะไรมากวนเสียงเรียบร้อย ได้
โอเคเก่งมากขอบคุณครับ เดี๋ยววันที่หก ไปช่วยครู โชว์ฝีมือให้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยยิมนะ
นี่วันที่หก
วันติดนะ
วันติด
อ่า สักบ่ายสอง โอเค และเดี๋ยวถ้าเขาทำประทับใจเขาจะได้เวทีแสดง ประจำหนองเลงไซ โอเคก็ อ่าเดี๋ยวครูประสานกับครูเบิร์ตเถอะ โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตไปส่งพระโอเค เดี๋ยวไปอู้กันนอกรอบนะครับเนาะอ่าครับ ก็ต้องขอขอบคุณครูเบิร์ตด้วยครับคุณครูครับ ครูบีครับแหมวันนี้อนุโมทนาบุญกับละออนด้วยนะครับผมครับนี่ ก็ ถือว่าอัน มาประสานงานไว้เรียบร้อยครับต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาด้วยครับที่ได้ให้โอกาสกับน้องๆได้ จัดโชว์ไปเตรียมต้อนรับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยในวันที่หก ที่อัน หนองเลงทรายด้วยนะครับผมแล้วถ้าจะได้ก็ อย่าลืมครับคอยติดตามให้กำลังใจเด็กๆด้วยครับว่า เด็กๆจะมีเวทีได้แสดงกิจกรรมดนตรีที่หนองเลงทรายให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปพอไปแย้งกันพ่องกอนะฮะโดยที่ผมจะพยายามประสานงานให้กับอัน ทางน้องๆแล้วก็ทางหน่วยงานของเขตถ้ำล่าแล้วก็ทางอำเภอช่วยกันอันผลักดันให้เกิดกิจกรรมนี้ให้ได้นะครับผมอาจจะได้ก็อย่าลืมติดตามด้วยให้กำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ เล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะ อ่าโชว์สักโชว์สักหน่อยละอ่าโชว์โชว์น้องๆสักหน่อยกัน
มันหมื่นนะมันปรัด
อ่า <laughs> อันนี้รุ่นพี่รุ่นพี่อ่าโชว์หน่อยละ
มาได้เลย
ในในกับกำแล้วอ่ะ อ่าลองพอลองพอ
เอาเลย จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ ที่ไหนสเก็ตที่ว่าอย่าตาย
เอาให้จบเอาให้จบอ่าต่อเลยต่อเลย อ่าโอเคเอาปรบมือปีหน่อยค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเออ โอเค